คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อขอโชคขอลาภ เลขนางเอากับพ่อกล้วยสุรินทร์เด้อครับผม เลขที่พี่น้อง FC ก็รู้จักกันดีเนาะพี่น้องเนาะเลขจากหลวงพ่อพระแสงครับผมครับพ่อกล้วยเพิ่นก็จะมีเลขเป็นเลขตัวเดียว แดงจึงคืงเด้อครับผมครับในงวดวันที่1สิงหาคมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภนำกันครับผม ก่อนจีไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อกล้วยสุรินทร์แอดมินกอมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อกล้วยกันเลยครับผมว่างวดนี้พ่อใดตัวใดเป็นเลขจากหลวงพ่อพระแสงหรือว่าเลข ฝันพ่อครับผมครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
พ่อครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อกล้วยครับผม
ครับสวัสดีครับผู้ขึ้นฮอด
ครับพ่อ <laughs> ครับ
สบายดีบ่
ครับสบายดีพ่อพ่อก็สบายดีบ่ครับผม
โอ้ยสบายดีอยู่ตอนนี้
ครับ ก็ไป
ฝนฟ้ามันบ่ตก
อัน อุปถากอยุ่น วัดหลวงพ่อพระแสงคือเก่าบ่พ่อ
ครับครับครับ
บูรณะคือเก่าบ่ครับผม
ครับบูรณะคือเก่า
ครับคืบหน้าไปจังไดล่ะเนาะพ่อ
โอ้ย ก็เฮ็ดหยังไปแล้ว 80%
ครับผม
ก็ ตอนนั้นก็บูรณะศาลาครอบสิมครอบโบสถ์ของหลวงพ่อพระแสงมันเหลือ 20%
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังสิสร้างกินนารีนะ
อ๋อสร้างกินนารี
รูปปั้นกินนารีประมาณคำนวณไว้แล้ว ประมาณ89หรือ99นี่แหละ
ครับผม
โต กำลังหา อยากได้ทุนก็เลยหาวิธีการนี่ก็เลยเพื่อเสียให้
ครับผม
นี่แหละให้มีโชคมีลาภจะได้มาซอยกันนะ
แม่นอยู่ครับพ่อ อัน
งวดบางนึงคือมันพลาดมาหลายงวดงวดนี้แต่มันเข่าอยู่มันเข่าแต่ให้บ่หมดน่ะ
จะได้ ครับ
ก็เลยตอนนี้ก็จะให้แบบ สองหางแค่นั้นแหละ
ครับ เลขนางเอาคือเก่าบ่พ่อ
ให้ไปตีเอาบนล่างเอง
ครับ
ครับ
เลขนางเอาคือเก่าบ่ครับผม
ครับนั่งเอาคือเก่า
ครับ เลขนางเอาคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับข้างบนข้างล่าง
ครับ
ก็เราจะมักแบบใดก็เล่นเอาเองนะบ่เน้นให้ไม่ จะเน้นยังเน้นบ่ได้นะเลยมันจะให้ล่างมันออกบนให้บนออกล่างจังซี่นะ
ครับผม แม่นครับผม ก็เล่นทั้งบนทั้งล่างครับผม
เลยบอกให้ ทำให้มีโซ่ ก็ได้แหละเนาะ
ครับ
เหมือนกันวันนี้มันไม่มันหลายมันมีแค่สองหางเองถ้าเขาก็เขาสามตัวไปเลยนะ
สองหาง ครับพ่อ ได้เมื่อคืนเนี่ยบ่พ่อ หรือว่า
ครับครับก็ได้มามันขึ้น
ถูกนี่
ก็เลยคือนอกอยากเขานะอยากได้กินนารีนะ
เป็นโชคเป็นลาภ ครับ
เอ้ยกำลังตีสร้างกินนารี
กินนารี
เป็นลูกกินนารีก็เลยโอ้ยจะหาทุนมาใส่เพราะมาใส่ทุนหลายเนาะ
ครับ
ก็เลยหาวิธีการตรงนี้แหละเตรียมปากกาไว้แล้วบ่
เตรียมแล้วพ่อครับผม
อ๋อ
ครับ
เตรียมไว้เลยครับก็ให้บ่หลายดอกมันมี
ครับผม
156
156
ครับ แล้วก็693
156 693
ครับมีเสน่ห์แหละครับ
156
ครับ
กับ 693
ครับเน้นๆครับ
ตัดเลนบนล่าง
156กับ693
ครับ
สองตัวก็จับเอาเองนั่นแหละ
ครับผม
ก็มามั่นใจอยู่มั่นใจอยู่
156 693 อันได้มาเมื่อคืนนี้เด้อครับพี่น้องกับ เลขพ่อกล้วยที่พ่อเพิ่นกะนั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขนั่งเอาครับ
ครับ
156 693ครับผม เป็นเลขสองหางเด้อครับพี่น้องเลขสองหาง ตัดเลนบนล่างครับผม
สองตัวก็ตัดเอาเอง
บ่เป็นเลขคำนวณครับผม
มีสิทธิ์รวยทุกคน
ครับ
มีสิทธิ์รวยงวดนี้มีสิทธิ์รวยครับ
มีสิทธิ์รวยเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา
มีสิทธิ์รวย
เพื่อได้โชคได้ลาภ
มีสิทธิ์รวย
เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพ่อเนาะได้มา
ครับ
ซอยกัน บูรณะ วัด
บูรณะ
หลวงพ่อพระแสงกันครับผม
ครับครับนั่นแหละก็เลย ได้กระเป๋าโทรหาน้ำเชี่ยเลยแล้วขึ้นฮอดนะ
ครับพ่อ
ก็เลยบอก
ครับ
ตอนนี้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับไผมักก็ทุ่มไปเลยไผบ่มักก็ผ่าน
ครับผม บนล่างเด้อครับพี่น้อง
ครับ ก็บ่มีหยังแล้วเราซ้ำนี่เนาะ
ครับ ก็อยู่ดีสบายดีเนาะพ่อเนาะ ครับผม
ครับสบายดีโยขึ้นฮอดสุข
ครับ
FC สุขุสุขคนนั่นแหละ
ครับพ่อก็ รักษาสุขภาพเด้อครับผมช่วงนี้
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพ่อสวัสดีครับผม เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องสำหรับเลขพ่อกล้วยสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะครับนานๆเทียเด้อครับผมสิเป็นเลขที่ออกมาจากฐานปูเนาะพี่น้องเนาะฐานหลวงพ่อพระแสงครับผม พ่อกล้วยก็ได้ไปนั่งเอาเมื่อคืนนี่ครับผมก็ได้มา สองหางเนาะพี่น้องเนาะ156กับ693ครับผมครับ เบิ่งพิจารณาเบิ่ง ตัดเลนบนรางเด้อครับพี่น้องเป็นเลข นั่งเอาบ่เป็นเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะครับไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม สำหรับ เลขพ่อกล้วยสุรินทร์หรือว่าพ่อจำเนี่ยครับผม ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เพราะว่า พ่อก็คือยังในคลิปเนาะพี่น้องเนาะพ่อก็ยังจะมี บูรณะปฏิสังขรณ์ วิหารหลวงพ่อพระแสงต่อไปอยู่ครับผม ก็อย่างที่บอกในคลิปแหละครับผมเป็น พ่ออยากได้กินนารีครับผมกินนารี ที่เป็น สร้างไว้ รอบโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะรอบวิหารครับผม ครับ ก็เพื่อได้โชคได้ลาภครับผมพ่อกล้วยก็เลยนำแนวทางเลขสองหางนี่มาให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาไปนำกันครับผมในงวดวันที่1สิงหาคม ครับ ท้ายคลิปนี้แอดมินเกามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของเกามาเชียร์ที่ติดตามเกามาเชียร์และก็นำเชียร์เนาะพี่น้องเนาะครับ กดไลค์กดแชร์ ครับเป็นกำลังแรงใจให้กับเกามาเชียร์กับนำเชียร์เสมอมาก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อครับผม ให้ถูกหวยและเงินไปนำกันครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมสวัสดีครับ